สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับ อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลานจอดรถด้านนอกครับ ยังไม่เต็มคนไม่ค่อยเยอะ อันนี้เป็นประวัติที่มาที่ไปของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลเดิมชื่อวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะพระนคร ปัจจุบันเป็นพื้นที่ตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยา ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภายในวัดได้มีการค้นพบ ชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ คาถาชัยมงคล ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล พระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดนอกจากนี้แล้วภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐาน ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2544 อีกด้วย ตามประวัติวัดใหญ่ชัยมงคลไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นสมัยใด แต่คาดว่าประมาณปีพ.ศ. 2443 เป็นที่พำนักของพระภิกษุคณะป่าแก้วซึ่งมีสมเด็จพระวันรัตเป็นประธานสงฆ์จึงได้ชื่อว่าพระเจ้าพระยาไทยคณะป่าแก้ว อันนี้เป็นแผนผังภายในวัดนะครับ ลานจอดรถด้านในก็มีนะครับนอกจากด้านนอกแล้วด้านในก็มีที่จอด อันนี้เป็นตุ๊กๆใน อยุธยาจะเป็นแบบหน้าตาจะเป็นเหมือนกบนะครับแบบนี้หมดเลย หน้าตาเหมือนกบเหมือนลูกอ๊อดลูกฮวก ก็เหมือนทุกที่นะครับต้องแต่งกายให้สุภาพ ระวังโดนล้วงกระเป๋า ก้าวแรกที่เข้ามาถึงภายในวัดนะครับ ก็จะเป็นไปด้วย เจดีย์เก่าที่โดนพม่าเผาไป ตอนที่ อยุธยาแตก ด้านนี้จะเป็นพระนอนวัดใหญ่ชัยมงคล
สับบรรยากาศเหมือนเราบอก มาวัดยังนี่
นี่ไงมาพระนอน ครับสวัสดีครับ ครับผม มีครับ เดี๋ยวตอนเย็น
นี่คือพระนอนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ จะ ทรงสภาพไว้ตอนที่โดนเผายังไงก็ให้เหลือสภาพไว้อย่างนั้นนะครับ จะไม่มีการทำหลังคาขึ้นใหม่ เดี๋ยวดูรอบบริเวณพระนอนก่อนนะครับ
Ayutthaya used as the capital of the
นี่เป็นเสาโครงสร้างเก่านะครับ เป็นอิฐแดง ไส้ในเป็นอิฐแดงแล้วก็ใช้ปูนซีเมนต์โอบ คาถาบูชาพระปรางไสยาสน์ พระพุทธรูปประจำวันอังคาร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัสสานุภาวะโตยะขาเนวะทัสเสนติ พิงสนังยัมหิเจวานุยุนชันโตรัตตินทิวะมะตันทิโต มุขังสุปฏิสุตโตจะปาปังกินจินปัสสติ
水门街那边是吗？还是
好像是。
是水？
เอวะมาทิคุณโนเปติงปปิตันตัม
嗯。
พะนามะเห
就这个地方。
บริเวณโดยรอบนะครับ โดยรอบศาลาพระนอน วัดใหญ่ชัยมงคล
ไม่ถ่ายรูปพี่เกดถ่ายหน่อย
พี่เกดถ่ายหน่อย ร้อนจัง